เกิดดราม่าสุดช็อกอยากให้แจ็คพีค็อกใส่นวม ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอข่าวสารดราม่านะครับ เกี่ยวกับวงการมวยเรื่องอยากให้แขนข้างที่ด้วนของแจ็คพีค็อกนะครับใส่นวม ซึ่งผมเห็นดราม่านี้เกิดขึ้นมาโอ้โหผมนี่เดือดแทนแจ็คพีค็อกเลยนะครับ แขนเขานี่ก็เหลือแค่ข้างเดียวอยู่แล้วนะครับ ยังจะมาหาว่าเขาโกงอีกนะครับ อยากให้ แขนข้างที่ด้วนของเขานะครับ ใส่นวม โอ้โห คิดยังไงครับ ผมเห็นนี่ผมเดือดแทนแจ็คพีค็อกมากๆเลยนะครับ เขาแบบไม่ยอมมองจุดอ่อนของคนที่มีแขนข้างเดียว แต่เขาอยากให้คนที่มีแขนข้างเดียวใส่นวมอีก คิดได้ไงครับ ผมโคตรงงเลย ซึ่งผมจะเล่าความเป็นมานะครับ ตอนแรกแจ็คพีค็อกก็ได้ทำการเอาชนะนักมวยญี่ปุ่นมานะครับ ชนะน็อกนะครับ และในการชนะในครั้งนั้นนะครับ มันก็มีลูกที่ แจ็คพีค็อกนะครับใช้แขนข้างที่ด้วนของเขานะครับ ในการสับศอกคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งส่วนที่ด้วนของเขานะครับ มันเป็นศอกของเขานะครับ คนอื่นก็มีศอกเหมือนกันนะครับ แถมมีที่ดีกว่าแจ็คพีค็อกด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่วายนะครับ เกรียนคีย์บอร์ดจะให้แจ็คพีค็อกใส่นวมนะครับ ถ้าผมเป็นแจ็คพีค็อกนะผมน่าจะคิดในใจว่า โอ้โห กูก็เสียเปรียบขนาดนี้แล้ว ยังจะให้กูเสียเปรียบอีกหรือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคนที่มีแขนข้างเดียวและไปต่อยมวย มันมีช่องโหว่จนเต็มไปหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันลูกเตะก้านคอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าระยะประชิดนะครับ ป้องกันลูกศอกของคนอื่นก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ยังจะให้เขามาใส่นวมอีก บางคนก็อาจจะลืมไปว่าเขาต่อยในกติกามวยไทยนะครับ กติกามวยไทยมันจะมีหมัดเท้าเข่าศอก ซึ่งท่อนที่ขาดของแจ็คพีค็อกก็คือ ศอกนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นนะครับมันไม่ผิดกติกานะครับ ทุกคนลองคิดดูเอานะครับว่าแจ็คพีค็อกเสียเปรียบคู่ต่อสู้แค่ไหน ไฟต์นี้ถึงเขาจะชนะก็จริง ผมก็บอกไว้ได้คำเดียวเลยว่านักสู้ญี่ปุ่นนี้ก็ไม่ได้ใช่นักมวยระดับสูงนะครับ ก็เป็นนักมวยพื้นๆนะครับสำหรับของ ONE นะครับ ทุกคนลองคิดว่านะครับถ้าแจ็คพีค็อกไปเจอกับนักมวยระดับสูงนะครับ คนที่ เน้นระยะไกลอย่างเดียวอย่างเช่นเตะใส่แต่ช่องโหว่อย่างเดียวก็คือเตะก้านคอนะครับ หรือว่าเตะไปที่ขมับของแจ็คพีค็อกนะครับ ทุกคนว่าเขาเตะไป10ครั้งแจ็คพีค็อกกันได้กี่ครั้งครับ ประมาณนี้เลย บางคนอาจจะบอกว่าเขาใช้จุดอ่อนของตัวเองได้เป็นจุดแข็งเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือศอกของเขานะเวลาเข้าในระยะประชิดเขาจะใช้แขนที่ขาดของเขานะครับ ในการสับศอกคู่ต่อสู้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่กันยากมากๆ แต่บางคนก็อาจไม่ได้มองกลับกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราสับศอกไปในจังหวะนั้นนะครับ เขาจะกันได้ยังไงครับท่านผู้ชม และอีกอย่างไฟต์นี้นะครับ ผมก็ฟันธงเลยได้เลยว่านักมวยญี่ปุ่นไม่ได้ฟิตไม่ได้ซ้อมอะไรเลยนะครับ เหมือนแบบประมาทแจ็คพีค็อกนะครับ ไม่ได้ซ้อมนะครับ ผ่านไปยกหนึ่งหายใจหอบๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ญี่ปุ่นแทบไม่ออกอาวุธเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ใครที่เจอกับแจ็คพีค็อกไม่ค่อยออกอาวุธแม้แต่คนเดียวนะครับ ต่อย2ไฟต์นะครับ ชนะ2ไฟต์ ไม่มีใครที่ออกอาวุธได้ต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม แต่แจ็คพีค็อกไม่ใช่ว่าแจ็คพีค็อกไม่เก่งนะครับ แจ็คพีค็อกเก่งมากนะครับ เขาใช้ส่วนที่เหลือของเขานะครับในการปรับสไตล์การชกเพื่อเข้ากับสภาพร่างกายของเขาก็คือเขาไม่มีแขนนะครับ ดังนั้นนะครับ การโดนคู่ต่อสู้นะครับ ดักแทงเขามันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆ และการโดนคู่ต่อสู้นะครับฮุกขวานะครับ มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอนะครับ แต่ระยะประชิดก็คือมีโอกาสเสี่ยงมากนะครับที่แจ็คพีค็อกจะโดนอาวุธคู่ต่อสู้ ดังนั้นนะครับ คุณก็จะเห็นแจ็คพีค็อกเขาใช้เท้าบ่อยมากๆนะครับ ใช้ได้ชำนาญมากๆ เห็นได้เลยว่าเขามีการฝึกซ้อมเท้าของเขาได้เยอะมากๆนะครับ เยอะจนเขาชำนาญเลยนะครับ จนมันแทนที่แขนข้างที่ขาดของเขาได้เลยนะครับ เมื่อศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้นะครับ เขาจะใช้ลูกเตะเขี่ยขาหน้าทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้ใกล้จนเกินไปนะครับ ทุกคนก็สังเกตเลยนะครับ ทุกไฟท์ที่แจ็คพีค็อกต่อยนะครับ ลูกเขี่ยขาหน้านะครับ เขาก็จะใช้มาทดแทนแขนที่ขาดของเขานะครับ ก็จะมีลูกเขี่ยขาหน้า ลูกถีบ และลูกเตะสลับขึ้นก้านคอทันทีนะครับ เนื่องจากเล่นเกมยาวไม่ค่อยได้นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นนะครับ แจ็คพีค็อกเขาเตะก้านคอบ่อยมากๆนะครับ สาเหตุก็มาจากเขาอยากปิดเกมไวนะครับประมาณนี้ และเราก็รอดูนะครับ คนถัดไปที่จะเจอกับแจ็คพีค็อกนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าทางบอสชาตรีกำลังวัดระดับของแจ็คพีค็อกนะครับว่าเขาจะอยู่ในระดับไหนนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกก็ให้นักมวยที่ไม่ค่อยเป็นมวยเท่าไหร่นะครับ คนที่2ก็คือเอาเป็นมวยขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ต่อไปคนที่3จะอัพฝีมือขึ้นประมาณไหนก็มารอดูกันนะครับ แต่บอสชาตรีน่าจะยังไม่ให้เจอของแข็งนะครับ น่าจะให้เจอพิสูจน์กับนักมวยพื้นๆก่อนนะครับ เพื่อพิสูจน์ของเขาว่านะครับ เขาคู่ควรที่จะเจอกับนักมวยระดับสูง ถึงแม้แขนเขาจะมีข้างเดียวก็ตาม แต่ถ้าแจ็คพีค็อกนะครับสามารถไต่เต้าพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นแชมป์โลกได้ เขาจะเป็นบุรุษที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ และก็เป็นที่น่าเคารพ เพราะว่าเขาเป็นนักมวยที่มีแขนข้างเดียว แต่เขายังสามารถเป็นแชมป์โลกได้ ผมก็ยอมรับเลยนะครับ เขาก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักมวยที่อาจจะ พิการอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มีหัวใจสู้ เขาก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับสำหรับแจ็คพีค็อก ดีกรีของแจ็คพีค็อกก็เป็นถึงแชมป์ Road to ONE นะครับ ขนาดมีแขนข้างเดียว ถ้าเขามีสองข้างจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็น่าดูมากๆนะครับ แขนข้างเดียวยังเก่งขนาดนี้ ถ้าแขนสองข้างจะขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้า เข่า ศอกเขาใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้ชำนาญด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ข้างที่ไม่ขาดนะครับ และใช้ข้างที่ขาด สับศอกก็ยังได้นะครับ ดูเอาการตรงการเตะอะไรของเขานี่โคตรพลิ้วนะครับ และการดักแทงเข่าที่แรงมากๆเลยนะครับ ไม่มีอาวุธไหนที่ไม่แรงนะครับที่ออกจากเขานะครับ อาวุธของเขาคือคมมากๆนะสำหรับแจ็คพีค็อก ถ้ามีแขนสองข้างเขาก็อาจจะเป็นถึงแชมป์โลกเลยก็ว่าได้นะครับฝีมือจัดจ้านจริงๆ แต่ผมก็มั่นใจนะครับ ถ้าประกบมวยพื้นๆให้แจ็คพีค็อกยังไงแจ็คพีค็อกก็ไม่แพ้แน่นอนนะครับ เนื่องจากเขาเก่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คล้ายๆกับผมไม่กลัวคนที่ฝึกเตะท่าเดียวหมื่นครั้ง แต่ผมกลัวคนที่เตะท่าครั้งในหมื่นเดียว เฮ้ย ไม่ใช่ละ เตะหมื่นครั้งในท่าเดียว การเตะของเขานะครับ แจ็คพีค็อกใช้ได้คล่องขนาดนั้น ทุกคนคิดเอานะครับ ว่าเขาซ้อมหนัก ซ้อมนานขนาดไหนนะครับ ถึงจะใช้ได้ขนาดนั้น บางนักมวยนะครับ ใช้แข้งก็ยังไม่ได้เร็วและแรงเท่าแจ็คพีค็อกเลยนะครับ จุดสนใจที่สุดสำหรับการเตะของแจ็คพีค็อกก็คือลูกเขี่ยขานี่นะครับท่านผู้ชม เขาตาของเขานี่ปุ๊บจับจ้องไปที่คู่ต่อสู้นะครับ เวลาคู่ต่อสู้เขาเห็นว่าจะออกหมัดเมื่อไหร่นะครับ เขาจะเตะขาหน้าทันทีเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขารู้จุดอ่อนของเขานะครับ บังหมัดไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนก็เพราะว่าช่องของผมถูกต่างชาติแฮ็กไปนะครับ ผมกำลังทำการกู้คืนนะครับ กู้คืนบัญชีสำเร็จก็วันนี้นะครับ กู้ได้สำเร็จผมก็ลงคลิปวันนี้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะจำผมได้นะครับสำหรับใครที่ดูช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดง ก็ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมนึกว่าผมจะไม่ได้ทำ YouTube อีกแล้วนะครับ เนื่องจากมันโดนแฮ็กผมเหนื่อยมากๆนะครับในการทำ2 เดือนมานี้นะครับที่ YouTube โดนแบนโดนแฮ็กไปนะครับ ผมก็ขอเงินขอตังค์แม่บ่อยมากๆเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ได้คืนมาแล้วผมจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองนะครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม